สวัสดีครับ ยามเช้า ของวันศุกร์นะฮะ โอ้ ก็เห็นพี่แกดึงสโลป แม่ ไอเราก็อดใจไม่ไหวครับ เห็นแกดึงสโลปแบบ โอ้ ดูได้เสมออะ ใจเย็นตึ๊บเลยอ่ะ งานฝีมือครับ ฝีมือขั้นเทพ ข้างล่างก็รถขนดินก็กำลังลงไปเอา แมคโครก็กำลังจะทำงานฮะ สองคัน แมคโครมีอยู่สองคัน หายไปไหนหมดไม่รู้ครับ โอ้ น้ำก็ใสกิ๊กเลย แกดึงทั้งหมดเลยเนี่ย ทั้งคันแล้วมั้งเนี่ย คันรอบคันสระนี่น่าจะแกดึงหมดนะครับ โอ้ ดูหมอก หมอกก็พอหมอกครับ หมอกหรือว่าฝุ่น PM ไม่รู้ โอ้ โอ้ เอ้ย โอ้ ถ้าให้ผมทำนี่น่าจะเป็นหลุมอยู่นะ เป็นหลุมไม่เสมอนะ เดินมาแล้ว เดินมาเรื่อยๆ เราก็ต้องกระเถิบรถไปเรื่อยๆ นะฮะ <laughs> มีเปิดแตรส่ง เปิดแตรให้ด้วยครับ เดี๋ยวต้องเอาติ๊กเกอร์ไปให้เขาแล้วมั้ง ติ๊กเกอร์ของพี่ดินด่วนนะ ของผมก็มีแล้วครับ ของผมดินด่วน นี่ครับ เดี๋ยวเอาติ๊กเกอร์ไปให้นะฮะ นี่ ผมแจกไปทั่วครับ แจกไปทั่ว ได้มาประมาณสองแผ่นครับ เดี๋ยวเดินไปแจกครับ ดู โอ้ เห็นแกเปิดแตรใส่ตั้งหลายรอบนะ นี่หันมาด้วยครับ โอ้ ชะงัก ครับ สวัสดีครับพี่ โอ้ ทำไมทำงานฝีมือแท้ ฮะ
ผมครับ
ครับ อันนี้ของพี่ดินด่วน ไม่ใช่ของผม ผมไม่มีหรอกสติ๊กเกอร์อะ
ครับ
เออ
หายไปไหนมาหลายวันไม่เห็นเลย
กลับบ้านครับ กลับบ้านไปไอ้นี่เจาะเลือดครับ มีลูกอีกคนหนึ่ง เลยต้องไปฝากครรภ์ครับ
บุรีรัมย์ ไปที่ไหนบุรีรัมย์
สุรินทร์ครับ ก็เกิดเรื่องจะตัวแย้จะออกเมื่อวานน่ะ เมื่อตอนผมกลับบ้านน่ะ ผมเอารถไปจอดอยู่ที่ปราจีนเนาะ ทีนี้มันมีคนอ่ะ ขับรถมาไว้ที่นี่ ทีนี้ผมไปลงที่ปราจีน ผมก็หารถไม่เจอเนาะ ดีรถตู้เขาไม่ไปก่อน ถ้าไปก่อนก็ซวยเลย ผมก็ได้อยู่นู่นแหละ ไม่ได้มาวิ่งงานหรอก
มาวันไหน มาวันไหน
ครับ
มาวันไหน
มาตั้งแต่เมื่อวาน นั่นแหละถึงเห็นผมวิ่งสายอ่ะ โอ้ อันนี้พี่ทำทั้งหมดเลยเหรอ
ครับ
โอ้ ฝีมือแท้ ระดับปรมาจารย์เลยนี่ โคตรปรมาจารย์ <laughs> ใจเย็นตึ๊บเลยอ่ะ พี่เริ่มงานกี่โมงนี่
7 โมง
นี่ โอ้ เขาให้โอด้วย
โอ เช้าตอนเย็น
นี่ โอ้ ดูเขาทำงาน โอ้ ครับผม ครับ ผมก็ไม่รู้จักถามอะไรมากมายนะ ผมก็ได้แต่ยืนมอง โอ้ โอ้ เขาใช้ฟันนะฮะ ดู ใช้ฟันขูดเอา ขูดไล่ไล่มาเรื่อยๆ นะครับนั่น ดูการ เดี๋ยวก็ โอ้ ฝั่งนู้นก็เริ่มตักแล้วครับ นู่น ทีแรกผมก็จะออกจากบริษัทนี้แล้ว มาระวงมาระแวงกันอะไรหรอกดูเปลี่ยนยางใหม่ครับเนี่ย ยางใหม่คู่หนึ่ง ไอ้ตัวนี้ก็เป็นยางล้อหน้า มาสับ มันสึกหรอแล้วเลยมาสับ น้ำมันเหลืออยู่ประมาณเนี้ยพี่น้อง ประมาณนี้แหละ จะให้ผมวิ่งทั้งวัน จะวิ่งทั้งวันได้ยังไงเนี่ย น่าจะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวลองต้องชิมดูก่อนนะ จะให้วิ่งทั้งวันกลัวผมสูดน้ำมันขาย เอาสมองส่วนไหนคิด เนี่ยพี่น้องเหลืออยู่ประมาณเนี่ยพอดีเลย เอาสมองส่วนไหนคิด แม่ไม่ให้เติมน้ำมัน ขับแม่งล่อให้หมดน้ำมันเลย เดี๋ยวเราก็ต้องไปวิ่ง ดินแล้ว มาระวงมาระเวงกันพออีกคนหนึ่งก็ให้เติม คนหนึ่งเขาวิ่งได้9เที่ยวผมวิ่งได้6เที่ยว เติมให้ไป สัก1,100 500ก็ว่ากันไปให้มันวิ่งได้ทั้งวัน ไอ้นี้มาระแวงกันโอ้อยากยับทา ผมจะออกเสียแล้วตอนแรกนะ ตอนแรกผมก็โทรไปบอกเขาว่าลาออกเลยนะ ไม่ ถ้าไม่ไว้ใจกันเหมือนแต่ก่อนแล้วก็ จงปล่อยมัน ไปตามทางของมันนะ หรือว่ามาหลอกใช้ผมก่อน ให้ผมวิ่งงานให้ก่อน ให้ผมวิ่งงานให้ก่อนแล้วก็ หาคนได้จะฉีกหัวผมหรือเปล่า อ่ะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ